หนึ่งสองสามเจริญพรตัวญาติโยม วันนี้ครูบาอาจารย์เดินขึ้นเขาครับ พักอยู่สามรอบแล้วยังไม่ยังไม่ ออกจากเขาได้ครับ เจอเขาลูกนี้ถือว่าหนักมากครับ ไม่ออกก็จะเป็นลมแล้วครับ พระก็จะไม่ไหวแล้วครับ นี่ครับครูบาอาจารย์ เดินมาแล้วครับ ถือว่าเป็นภูเขาที่โหดมากครับ พักอยู่สามรอบแล้วครับพระก็จะเป็นลมแล้วครับหลวงตาไมเป็นลมแล้วครับอยู่โน่นครับ โน่น ปล่อยทิ้งไว้โน่นก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปรับเอาครับ โอ้ พระอาจารย์พงศักดิ์ครับนำทีม ลูกน้องเป็นลมสนั่นแล้วครับวันนี้ ไม่ ไม่ครับ โอ้โหโหดมากครับ พระอาจารย์พงศักดิ์พาเดินโหดมากเลยครับวันนี้ โอ้ ร้อนก็ร้อนครับมีภูเขาล้อมรอบนะครับภูเขาล้อมรอบ ทางก็สวยงามมากครับ แม่ขาวก็งอมแงมกันสนั่นแล้วครับ โอ้โหพระอาจารย์ใหญ่ก็เป็นลมแล้วลมอีกนู่นครับนู่นพูนครับพูน พระอาจารย์ใหญ่ครับโอ้เห็นพ่อริบหลีนู่นครับกับหลวงพี่ตึงครับ กำลังป้องกันมาอยู่ครับ โอ้โหดมากครับ ภูเขานะครับ ขึ้นอีกสองโนนนู่นครับโอ้ยผมก็จะไม่ไหวแล้ว เหลืองหมดแล้วครับผม อาจารย์ อาจารย์พงศักดิ์ไม่ไหวแล้ว พาลูกน้องเป็นลมสนั่นแล้วครับขึ้นเขาวันนี้ โอ้โห สุดยอดมากครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วย พระอาจารย์ใหญ่กำลังจะเดินมาครับ โอ้โห แม่ขาวได้วีกันวีแล้ววีอีกครับ แม่ขาวบอกว่าจะเป็นลมแล้ว อุ้ยคือมีน้ำปะ พี่เจ้ากองน้ำมาตัวนี้
มาได้เลยนี่ยังตกไว้ ไม่ไม่อยู่เด้
โอ้ย ว่าจังสั้น
โหดมากเลยครับ
มันก็อยู่ของมันละห้องไปนั่งมัน
โน่นครับ แม่ขาวกำลังมาแล้วครับรีบรีรีบรีมาแล้วครับ โอ้
สู้สู้
พระอาจารย์พงศักดิ์พาลุยเกินเหตุครับลูกน้องเป็นลม โอ้ โอ้โห โน่นครับเห็นพอรีบรีเลยครับ
กับเขาค่ะข้างนอก
กำลังป้องกันมาอยู่ครับ
แดดร้อน
นางแม่ว่าไม่แน่นางหวานางน้ำลูก
ผู้อาวุโสมากกว่าเพื่อนอายุเจ็ดสิบแปดปีเจ็ดสิบเจ็ดปีครับ ถือว่าอาวุโสกว่าเพื่อนครับไม่รู้ว่าท่านมาได้ยังไงครับ
เอาโซ่ขึ้นขึ้นมาแล้ว
โอ้โสขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห
เหลือแต่จังโอ้โห
โหดมากครับวันนี้
มาไหนบ่
พระอาจารย์พาลุย
ย่างนั้นเราเป็นระบบอะไร
ผมผู้บรรยายก็ที่แรกก็ไม่ไหวครับแต่บอกว่าไปถ่ายรูปผมก็วิ่งจั่นเลย ได้สบายครับถ้าถ่ายรูป ถ้าเดินนี่ก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ครับนี่ครับพระอาจารย์ พงศักดิ์โอ้โหสุดยอดมากครับ ลูกน้องเดี่ยงสนั่นแล้วครับ <laughs> อาจารย์ใหญ่เป็นคิวเป็นตะคิวแล้วตะคิวอีกครับวันนี้ เมื่อวาน โหหลวงพี่โตเป็นไงครับ
ปอดน้ำตาลแล้วครับปอดน้ำตาลแล้ว
โอ้โหหลวงพี่เสียงก็ปลอดภัยครับหนุ่มสกลบอกว่าเดินผ่านม้าที่ใดก็มาจากพระจากสกลสกลบอกว่า ม้านี่หลบสนั่นเลยครับ นะครับสุดยอดนะครับวันนี้ โอ้โหสาธุนะครับ พักอีกสักครู่ครับค่อยขึ้นอีก ภูเขาถือว่าโหดมากครับถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับเจริญพร